สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สงสัยกันไหมว่า เอา อุ้ยผิดด้าน เอ้ยด้านนี้แหละ สงสัยไหมว่าเอาทัพพีกับ
กับหม้อ
มาทำอะไร จะบอกว่ามันมีข่าวในอาเซียน ข่าวล่าสุดเลย
อาเซียน
ข่าว เอ้ย ข่าวในอาเซียนเป็นข่าวที่ว่าทหารเขาได้ทำรัฐประหาร ซึ่งชาวบ้านเขาไม่พอใจเขาเลย หยิบหม้อ หยิบทัพพีหยิบอะไรก็ได้ที่มันทำหยิบอะไรก็ได้เอามาเคาะไล่ทหาร
ทำไมอ่ะ
เคาะสักทีหนึ่งดิ
ฮะ
ชาวบ้าน เขาหยิบหม้อทัพพีมาเคาะ รู้ไหมทำไมว่า รู้ไหมว่า ชาวบ้านเขาเอาหม้อทัพพีมาเคาะทำไม
ทุกคนสงสัยกันไหม ช่องเกิดในสยามสามารถให้คำตอบได้ อ่ะคำตอบ
โอ้ง่ายอะเกิน จะบอกว่า จะบอก จะบอกว่าที่เมื่อสมัยก่อนอะเวลาเกิดราหูอมจันทร์อะเกิดราหูอมจันทร์ใช่ไหมชาวบ้าน ความเชื่อในสมัยก่อนนะครับ เออชาวบ้านคนอื่นเขาก็จะหยิบหม้อมาเคาะ เพื่อไล่ราหูให้ไม่
เคาะ เคาะ
ขัดจังเลย เพื่อโอ้ยเพื่อไล่มันออกไล่มันไม่ให้มันมาอมจันทร์นะครับแต่นี่มันปัจจุบันแล้ว จะบอกว่าที่ว่าชาวบ้าน ชาวบ้านเอ้ยชาวพม่าที่เขามอมเอ้ยลืมบอกอย่าง จะบอกว่าการที่เขาไล่ราหูอมจันทร์เนี่ยแสดงหมายความว่า คือการที่เขาเคาะหม้อเพื่อไล่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เหมือนปัจจุบัน ตอนนี้คือชาวพม่าเขาเคาะหม้อเพื่ออุ้ยจับผิดด้าน เพื่อไล่ทหารที่ไม่ให้ไม่ให้ทำรัฐประหารนะครับเอ่อสรุปนะ คือชาวบ้านเขาเคาะเพื่อไล่สิ่งไม่ดี เปรียบเหมือนเปรียบเสมือนเมื่อก่อน สมัยก่อนดิ ที่เขาสืบทอดกันมาคือ คือเขาเคาะหม้อเคาะอะไรฮะเคาะไหอะไรก็ได้ที่มันเสียงดังตะโกนเพื่อไล่ราหูอมจันทร์นะครับเอ่อแต่ตอนเนี้ยเขาได้เขาเคาะหม้อเพื่อไล่สิ่งที่ไม่สิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดี
เก็บความรู้นะครับ คลิปเนี้ยมันเป็นเกร็ดความรู้ที่ มันคือความเชื่อของศาสนาที่เขาเอาหม้อทัพพีไปเคาะไล่ราหูอมจันทร์นะครับ แต่ตอนนี้เขาไล่สิ่งที่ไม่ดี ใครมีความคิดอื่นๆก็ใต้คอมเมนต์นะครับ อุ้ยเจ็บนิ้ว
พิมพ์มาบอกเลยนะ
แล้วก็รอบหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอไม่ ต้องหวั่นอะไรฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอรักเราจะอยู่จนตายจะไม่มีวันพังมีแค่ฉันกับเธอไม่ทิ้งกันไปไหนตลอดมีแค่เราสองคนเดินเคียงกันไปไม่มีวันทิ้งกันจะจับมือเธอให้แน่นกว่าใครที่ได้เจอไม่ต้องการสิ่งใดก็มีเพียงฉันกับเธอก็พอไม่ใช่เรื่องสมมุติแต่มันคือความจริงเราสองคนเกิดมาเพื่อคู่กันในชาตินี้ไม่ได้อวยจนเวอร์วังแต่รักที่เรามีนี่มันยิ่งกว่าหนังเรื่อง Midnight Sun ขอบคุณที่เลือกฉันให้มาเป็นความสุขให้กันและกันเติมเต็มในส่วนที่ขาดจับมือให้แน่นไปพร้อมกันในสิ่งที่หวังและในสิ่งที่ปรารถนาอยากจะมีแค่เธอคนเดียวอยู่เป็น number one เลยก็ไม่ต้องพูดมากก็อยากให้ดูที่การกระทำฉันพูดไปแล้วว่ารักเธอไม่กลับคำให้คนคนนี้พูดจริงทำจริงนะ baby ขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอกันฉันก็สัญญาจะดูแลเธอให้ดีนับจากนี้ต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอเพราะเธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่